เจริญธรรม ผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็ เจริญธรรมน้องๆสมสิกขาเพื่อนๆสมสิกขาทุกคนค่ะ หนูชื่อนางสาวทันฉลองธรรมจุลโสดค่ะ ชื่อเล่นชื่อโอ อยู่ชั้นม หก ปีนี้ค่ะ ก็ได้มาเข้า ฮัลโหล ได้ได้มาเข้าค่ายแพทย์วิถีธรรมครั้งนี้ก็รู้สึกว่าได้ความรู้กลับไปเยอะค่ะ แล้วก็ ชอบตรงที่ว่าได้ ได้ลองกัวซาเองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็สนุกค่ะ สำหรับหนู คิดว่าน่าจะได้ ประโยชน์แล้วก็นำไปใช้ได้เยอะค่ะ แล้วก็ ข้อควร ปรับปรุงสำหรับ หนูรู้สึกว่าหนูนั่งนานไปไม่ค่อยได้ขยับร่างกายหนูก็มีเมื่อยแล้วก็ เบื่อนิดนึงค่ะ แต่ว่าส่วนตัวก็รู้สึกว่าได้ รู้เยอะค่ะ ก็ชอบมากค่ะ ตอนแรก ที่ไม่ได้ หวังว่ามันจะอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่า ส่วนตัวแบบไม่ไม่ได้สนใจแพทย์วิถีธรรมอะไรแบบนี้เท่าไหร่ แต่พอ มาได้เรียนรู้แล้วก็รู้สึกว่ามันมันมีประโยชน์กับเรามากค่ะ แล้วก็มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะ